โอ้โอ้หนีมือหนีมือ หนี
น่าจะโดน โอ้ย โอ้ยตกนี่ เฮ้ยยิบอ่ะ เอ้า เร็ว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 ตกนี่
จอดครับพี่น้อง กุ้งกุ้งกุ้ง โอ้โอ้หนีมือหนีมือ หนีมือ
เนี่ยมันจะกลับ
โอ้อีกตัวหนึ่งอยู่หัน ครับ
นี่มันจะกลับ
เอาไหม
บ่เห็นโตมัน
เว้นตัว โอ้ยพี่น้องฟ้ากับเป็นตะยานพด เห็นแต่กล้ามพี่น้องตัวมันอยู่ ใต้ไม้
เงินสองตัว อืม กามมันกาม
อืม จักตัว
น่าจะสองตัว
อืม คุณพี่น้องฟ้าก็เดี๋ยวมับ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 อยู่ เป็นแต่ตกอีกเนาะ เห็นแต่เห็นแต่ เห็นแต่กล้ามว่าซั่น โอ้โอ้หนีมือโอ้โอ้โอ้ โอ้ เออเออหนีมือโอ้โอ้ห่วย ห่วยห่วย เห็นอยู่อีกสองตัวพี่น้อง แต่มันอยู่ใต้ไม้ กุ้งใหญ่
ยิ้มบ่ได้
ได้ล่ะ เห็นบ่ล่ะ เอางมเอา ถือว่า
โดน
ฮะ
ถืออยู่
ได้อยู่โอ้ได้พี่น้องได้ได้ โอ้ย จักตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียว อืมมองเดียวสองตัวพุ่นนะพุ่นนะ
เออเออ
เออ หนีบมือบ่ อือหือ อือ พี่น้อง